สวัสดีครับ วันนี้พาทีมงาน โอเค Marble มาที่ตำบลริมกกนะครับอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย มาติดตั้ง ชุดเคาน์เตอร์ครัว อ่างล้างหน้า โต๊ะไอแลนด์นะครับ เป็นหิน คริสตัลไวท์นะครับ สีขาว ห้องครัวนะครับ จะเป็น งาน built-in เป็นงานไม้นะครับ ก็ เป็นครัวตัว L จะใช้หินทั้งทั้งหมดอยู่สามชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนะครับฝั่งซ้าย จะใช้ความยาว สองเมตรนะครับ แล้วก็หน้ากว้างหกสิบเซน แผ่นที่สองนะครับ เป็นซิงค์ล้างจานจะใช้ความยาวที่เมตรยี่สิบนะครับ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง จะเป็นความยาว เมตรเก้าสิบนะครับ ใช้ทั้งหมด ต่อกันทั้งหมดอยู่สามชิ้น ไอ้สองหลุมตัวนี้จะเป็นเป็นเตาไฟฟ้านะครับสองหลุม การติดตั้งก็เจียบัวแบบ ลบคมนะครับ ลบคมนิดเดียว แล้วก็ ด้านบนจะเป็นกันเปื้อนแปดเซนนะครับ ยาวเลย ส่วนตรงนี้นะครับที่ ไม้วางตรงกลางนี้จะเป็นไอแลนด์ ความยาวสามเมตร แล้วก็ กว้างเมตรสิบเซน ส่วนตรงนู้นนะครับจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆครับ แล้วก็ จะมีห้องน้ำอยู่ทั้งหมดอยู่สี่ห้องนะครับ ครับห้องแรก จะเป็นความยาวเมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบแล้วก็เป็นอ่าง กว้างห้าสิบหกเซนนะครับ เจียบัว แบบลบคมเหมือนกัน นี่ครับสองห้องนี้ขนาดเท่ากันนะครับ ครับ หลังจากวัดขนาด ตัวเคาน์เตอร์ครัว วัดขนาดโต๊ะไอแลนด์วัดอ่างล้างหน้าจนครบทุกห้องแล้ว ตอนนี้ช่างก็ จะมา ตัดขนาดหินนะครับของแต่ละแผ่น หินที่เอามาก็เป็น slab นะครับ slab ใหญ่ กว้างเมตรยี่สิบแล้วก็ยาวสามเมตรห้าเซน ทั้งหมดสี่แผ่นนะครับสี่ slab หินตัวนี้เป็นหินเนื้อแข็งนะครับ สีขาวล้วนไม่มีลายสวยงามมาก ครับหลังจากวัดขนาดแล้วตอนนี้ช่างก็ทำการตัดหินนะครับ หินแผ่นที่ตัด คือหินห้องน้ำนะครับ ครับตอนนี้ช่างกำลังตัดหินนะครับหินสลับนี้ตัดอยู่ทั้งหมด สามชิ้นนะครับ คือเมตรยี่สิบหกสิบแล้วก็ สองเมตรหกสิบ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งเมตรเก้าสิบหกสิบนะครับ ที่เหลือก็ไปใส่เป็นกันเปื้อนกันเปื้อนแปดเซนนะครับ ครับหลังจากซอยแผ่นใหญ่เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็มาซอย แผ่นอ่างล้างหน้านะครับในห้องน้ำ ขนาดยาวสองเมตรสามสิบห้านะครับแล้วก็กว้างหกสิบเซน หลังจากตัดความยาวได้แล้วก็จะขึ้นเจียร์เจียร์เสร็จก็ค่อยยกมาเจาะอ่างนะครับ ครับหลังจากตัด แยกชิ้นส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ยกขึ้นแท่น เพื่อเจียบัว ครับนี่ก็เป็นห้องน้ำห้องนอนใหญ่ เป็น ท็อปอ่างล้างหน้าครับมีสองหลุม หลุมที่หนึ่ง หลุมที่สองตอนนี้ก็ใส่กาวตะปู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกาวเซ็ตตัว ก็พรุ่งนี้มาเจาะหลุมนะครับ ครับตอนนี้ช่างกำลัง เจาะแผ่นที่เป็นเตาแก๊สไฟฟ้านะครับ ครับ หลังจากตัดหินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่างก็ทำการ ติดท็อปเคาน์เตอร์ครัวนะครับเป็นตัว L แผ่นที่หนึ่งนะครับยาวสองเมตรกว้างหกสิบเซนตอนนี้ท็อปแล้วแล้วก็ใส่กาวตะปูเสร็จเรียบร้อย แล้วก็แผ่นที่สองนะครับเป็นด้านเตาแก๊สไฟฟ้าตัวนี้ยาวเมตรเก้าสิบนะครับแล้วกว้างหกสิบเซนตอนนี้ก็ทำการท็อปเสร็จ ต่อไปจะเป็นการท็อปแผ่นสุดท้ายนะครับก็คือ ยาวเมตรยี่สิบแล้วก็กว้างหกสิบเซนตัวนี้เป็นด้านซิงค์ล้างจานนะครับ ครับตอนนี้ทำการท็อปตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับตัว L เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดนะครับกำลังโป๊กาวต่อหิน จากนั้น เดี๋ยวก็จะใส่ตัวลูกตั้งนะครับ ตัวกันเปื้อนแปดเซน ครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการยกหินโต๊ะไอแลนด์นะครับ ขนาดสามเมตร กว้างเมตรสิบเซน ก็ทำการเจาะซิงค์นะครับ ซิงค์ล้างจานตรงโต๊ะไอแลนด์เสร็จเรียบร้อย ครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเจียบัวโต๊ะไอแลนด์อยู่นะครับ ครับ วันนี้ทีมงานโอเคมาเบิลก็ทำการติดตั้งท็อปเคาน์เตอร์ครัว หินขาวคริสตัลไวท์นะครับ เป็นตัว L ติดตัวท็อปแล้วก็ติดตัวกันเปื้อน ก็เจาะซิงค์ล้างจาน เจาะหลุมเตาแก๊สนะครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็โต๊ะกลางเป็นไอซ์แลนด์นะครับ แล้วก็เจาะใส่ซิงค์ล้างจานตรงกลาง ขนาด สาม เมตร กว้างไม่สิบเซน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ